อัปเดตล่าสุดนะครับวิธีการเปลี่ยนโปรไฟล์รูปภาพของ Facebook ใหม่นะครับซึ่งนะครับเราสามารถเข้าไปตั้งค่าแล้วก็อัปเดตเปลี่ยนไฟล์ โปรไฟล์ของเรานั่นก็คือรูปภาพนะครับที่คนมาเห็นในหน้า Facebook ของเราได้ โดยที่เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับบ่อยๆก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับท่านที่ผ่านเกณฑ์แล้วไม่ผ่านเกณฑ์แล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนไฟล์รูปภาพเนี่ยมันก็จะทำให้ ไม่มีความซ้ำซากจำเจในโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับก็ควรเปลี่ยนบ้างนะครับไม่ใช่ว่าจะมีโปรไฟล์รูปเดิมๆนะครับแต่งรูปให้สวยๆแล้วก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะคนมาเห็นรูปภาพและโปรไฟล์เราก็ อยากเข้ามาเป็นเพื่อนนะครับก็คือทำให้มันสวยๆก็แล้วกันเดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยครับ
เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ เราก็จะเห็นนะครับรูปโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็จะมีรูปกล้องนะครับแตะเข้าไป และจะมีเมนูขึ้นมานะครับตรงด้านล่างเลือกรูปโปรไฟล์ กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นก็ให้เลือกนะครับรูปโปรไฟล์ที่เราอยากจะเปลี่ยนใหม่ นะครับ ก็หารูปภาพนะครับที่เราต้องการอยากจะเปลี่ยน เดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ เอารูปนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมเลือกรูปนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นเป็นกลมๆอย่างนี้ใช่ไหม นะครับและเราก็จะเห็นนะครับคำว่าเพิ่มกรอบรูปเพิ่มกรอบรูปตัวด้านล่างนะครับกดเข้าไปครับ มันก็จะแสดงให้เห็นนะครับว่า ลวดลายหรือนะครับรูปแบบเนี่ยจะเป็นรูปแบบไหนนะครับพอเราแตะเข้าไปนะครับตามรูปที่แสดงให้เห็นเมื่อกี้นี้นะครับมันก็จะมี เนี่ยตรงด้านล่างที่เป็นกรอบให้เราเห็นนะครับอลองเลือกดูครับแบบนี้ ชอบไหมนะครับหรือจะเป็น เดี๋ยวผมจะเอาตัวไหนดี ผมเลือกเอารูปนี้เนาะนะครับหลังจากนั้นก็กดคำว่าบันทึกครับ หรือท่านใดนะครับต้องการอยากจะเขียนคำว่าเขียนอะไรเกี่ยวกับรูปภาพโปรไฟล์ของคุณสักหน่อยก็ได้นะครับ อลองเขียนดูครับ รับ งาน บรรยาย และ วิทยากร เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็คือกดบันทึกด้านมุมขวามือบนนะครับเห็นไหมครับกดเข้าไป รอการอัปโหลดนะครับกำลังอัปโหลดรูปภาพโปรไฟล์ของคุณ รอสักครู่นะครับ อ่ามาเรียบร้อยแล้วครับมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับทีนี้ไอ้ตัวด้านหลังนะครับเราต้องการเปลี่ยนไหมนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับกดเข้าไป อัปโหลดรูปภาพ แล้วก็เลือกรูปภาพมาหนึ่งรูปภาพนะครับ ที่เราต้องการอยากจะเปลี่ยนนะครับ ผมเลือกตัวนี้นะครับ เนี่ย หลังจากนั้นนะครับ ก็กดบันทึกนะครับ เช่นเดียวกันด้านบนขวามือนะครับ รอการอัปโหลด เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการนะครับ เปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์ของเรานะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เรานะครับ เปลี่ยนได้บ่อยๆนะครับ ดูได้นะครับ มันก็จะไม่ซ้ำซากจำเจนะครับ อันนี้ลองไปทำดูนะครับ
นี่ก็เป็นขั้นตอนและวิธีการง่ายๆนะครับ เราสามารถที่จะแต่งรูปภาพนะครับจากแอปต่างๆ แล้วก็มาสร้างโปรไฟล์เพื่อที่จะมาใส่ใน Facebook รูปภาพโปรไฟล์ของเราได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ